กุมมิถุนานี้เสน่ห์แรงเจรจาแล้วเงินเข้ากฎแรงดึงดูดกำลังทำงาน สวัสดีครับ จากช่องสรุปดวงรายเดือน เดือนมิถุนายนนี้ ลัคนาราศีกุมภ์ คุณจะกลายเป็นคนที่คำพูดมีพลังดึงดูดสูงที่สุดในรอบปี ดาวศุกร์ส่งเสน่ห์ให้เต็มสูบ ใครพูด ใครคุย มีคนเชื่อ มีคนสนใจ การเจรจาธุรกิจ การพูดต่อหน้า การขายสำเร็จสูง งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่กำลังมา ใครติดขัดเรื่องการเงิน การเจรจาช่วง สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายน คือจังหวะทอง ความรักสดใส คนโสดมีลุ้นเจอคนคลิกผ่านวงเพื่อน คนมีคู่เคลียร์ใจสำเร็จ ปลายเดือนกลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง เทคนิคกฎแห่งแรงดึงดูด คำพูดของคุณคือแม่เหล็กแห่งโชคดี ทุกวันให้พูดว่า ฉันกำลังดึงดูดโอกาสใหม่ เงินก้อนใหญ่ และคนที่จริงใจกับฉัน เพราะคำพูดคือพลังสร้างอนาคตครับ เจอกันใหม่กับช่องสรุปดวงรายเดือน